ยอมรับตรงตรงเลยว่าชอบเธอคนนี้
โตแล้วค่ะโตแล้ว ไปค่ะ เดี๋ยวไม่ไม่ได้เหมือนกันนะ
ดีไซน์เกลลี่สู้ๆ ดีไซน์เกลลี่สู้ๆ เจ็บไหม เก้าอี้หักเลย
โอ้โหเล็กอเดอร์คัทด้วย
เจ็บไหมลูก เจ็บไหมโอ้โห เปื้อนหมดเลยนะคะทุกคนนี่
เจ็บขา
เป็นไงคะ เจ็บไหม เจ็บขาคะ ยังดีนะหนูอยู่ด้านบนนะ ถ้าหนูอยู่ข้างล่างนี่เจ็บเยอะเลยใช่ไหม ไม่เป็นไรมันเป็นอุบัติเหตุ ไม่เจ็บแต่แอบมีน้ำตานะทุกคน เฮ้ยพี่ทางเดินไปทางเดียวกันเออ
ที่วันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหม
เออ
ในตอนที่ไม่ได้เจอเราเธอนั้นเป็นอย่างไรฉันใจเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขออบกอดเธอ
เอ้ยดีไซน์นั่งไม่ทัน ไม่เป็นไรเก่งมากค่ะ
เก้าอี้ตัวที่สองของเราใครได้
โยกค่ะโทรศัพท์ก่อนเดี๋ยวตก
อ่าโอเคพี่ไว้ออกนะคะ
โยก
เก้าอี้ไม่เหลือแล้วทุกคน
เอาเก้าอี้ออก
เหลือสองตัวเหลือสองตัว
จะไหวไหมเนี่ยทุกคน
พี่เกลสู้สู้ พี่เกลสู้สู้
จบลงตรงที่จากเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากมีคนเข้าไปกอด
เกลลี่เกลลี่ อะไรนะคะ
คนที่ล้มนี่นะที่
อ๋อ เมื่อกี้เจ็บเลยใช่ไหม ตอนล้มเจ็บเลยใช่ไหมคะ เจ็บตรงไหนคะ
เจ็บตรงเข่าทุกคนเลย
อ๋อ เพราะว่าพื้นมันมีหินใช่ไหม อ๋อ อ่ะ ตอนนี้เหลือพี่เกลลี่กับพี่ลินนะคะ ทุกคนมาเชียร์พี่เกลลี่กัน พี่เกลลี่สู้ๆยัง ดูเส้นดูเส้น วู้ <laughs> เย้ พี่เกลลี่ชนะ เย้ พี่เกลลี่ชนะ
ยอมรับตรงตรงเลยว่าชอบเธอคนนี้ ชอบที่เธอเป็นเธอ ชอบเวลาเธอยิ้ม